ท่าเทียบเรือน้ำลึกคลองใหญ่ มีคนมาตกปลาเพียบเลย ไปเลยไปนู่นเลยไปปลายพานนู่นฮะ บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็น เอาเรือมาลอง สรุปว่าใบจักเบา ว่าปลายสะพานครับเพียบครับคนเต็ม ปลายสะพานคนเต็มเลย มีใครจะไปเขื่อนนะครับไปฟรีครับจะกลับมาอีกนะ <laughs> เรือจะเข้ามาแล้ว ไปครับ บรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตก คนเยอะเลยมีของขายด้วยครับ วันเสาร์อาทิตย์จะมีของขายที่สะพานปลา